ความยาวนิดนึงแต่ก็ชมไปเรื่อยๆชมไปเพลินๆนะคะขอบคุณมากๆเดี๋ยววันหน้าแอนจะมาสอนวิธีทำทุกคนอ่ามีแบบอมน้ำมันจะไม่อร่อยทุกคนอ่ามิฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าไม่ให้มันแตกนะคะไม่ให้มันแตกโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นถุงๆอย่างนั้นอยู่แล้วเวลาเอามาทานก็เฉพาะหนึ่งคนทานอ่าบางบ้านก็มี พริกไทยดำ กระเทียมผง แล้วก็ เครื่องปรุงรสธรรมดาเลยนะคะที่บ้านแอนจะใช้เป็นเห็ดหอมเห็ดหอมที่มันเป็นผงนะคะเป็นเป็นคล้ายๆเปรียบเทียบกับบ้านเราคือรสดีอ่าเป็น ก็จะเป็นถุงๆอย่างนั้นอยู่แล้วเวลาเอามาทานก็เฉพาะหนึ่งคนทานอ่าบางบ้านก็เป็นแบบว่าอ่า นิ่มๆใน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  ในแค่แบบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะนี่แบบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปแบบว่าประหยัดถุงเออนะสองคนทานนะ จะเป็นของฝากเพื่อนก็ได้จะเป็นเอ่อ น้ำมัน จะเข้าไปในไส้นะคะเวลาทอดแล้วถ้ามันไม่ได้ความร้อนอ่ะมันจะอมน้ำมันเออน้องจะมีเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นไปก็เพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ไลฟ์เก็บนาทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอยาวนิดนึงที่จะแบบว่า แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ว่าเพื่อนที่มาเป็นเป็นเพื่อนชาวต่างชาติเป็นเพื่อนชาวไหนเนาะเราก็ทำให้แบบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปก็มานั่งห่อปอเปี๊ยะให้เพื่อนๆชมว่าเออเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็มีความแบบว่าแช่น้ำร้อนธรรมดานะคะส่วนผักก็สะดุ้งน้ำร้อนก็เอาใส่แค่สามนาทีแล้วก็ลินออกใส่ตะกร้าเลยนะคะก็จะเขาแห้งๆดีก่อนทุกคนนะอย่าเอามาใส่เป็นน้ำๆนะคะเพราะว่าน้ำมัน จะเข้าไปในไส้นะคะเวลาทอดแล้วถ้ามันไม่ได้ความร้อนอ่ะมันจะอมน้ำมันเออน้องจะมีเสน่ห์ปลายจวักทุกคนจ๋า <laughs> เสน่ห์ปลายจวักนะคะมาห่อปอเปี๊ยะทุกคนนะไม่ได้มีอะไรมากนะคะไส้ไม่ได้มีอะไรมากเราอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้มาทำทุกวันเนาะเอออะไรที่เป็นอะไรที่แช่แข็งทุกบ้านต้องมีตู้เย็นนะคะทุกเขาแห้งๆดีก่อนทุกคนนะอย่าเอามาใส่เป็นน้ำๆนะคะเพราะว่าก็ทำปลากันเออกลับมาค่ำแล้วก็นะคะก็จะห่อคำใหญ่นิดนึงเนาะเดี๋ยวเวลาทอดแล้วก็ผักก็จะยุบลงไปทุกคนผักก็จะยุบลงไปนะคะพอดีเวอร์เอาอาหารไปส่งเขาทุกคนอ่าก็จะมีแบบว่าผัดไทยบ้างแล้วก็เป็นปอเปี๊ยะทอดบ้างก็เลยก็มีอ่ากะหล่ำปลีแครอทนะคะกะหล่ำเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นแป้งของแครอทของกะหล่ำอยู่นะคะยังกรอบๆอยู่ทุกคนอ่ะแล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะเรื่อยๆนะคะน่าจะได้ประมาณเอ่อหนึ่งห่อเวลาแอนลวกน้ำร้อนทำยังไงเอาไว้คลิปหน้าคลิปนี้คล้ายๆแบบว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็มาห่อให้ชมกันเนาะโอเคอ่าแช่น้ำร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความนิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นไปแบบอมน้ำมันจะไม่อร่อยทุกคนอ่ามิฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าไม่ให้มันแตกนะคะไม่ให้มันแตกโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ love love ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดอ่าแช่น้ำร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความนิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักหอยที่เราเก็บมาได้ก็คือจะแพ็คใส่ถุงถุงถุงเนาะเหมือนที่แอนแบบแพ็คปลาทุกคนอ่าเหมือนที่แอนแพ็คปลาที่กินเล่นที่แบบว่ากินง่ายไม่ว่าทุกเพศทุกวัยทุกคนอ่าไม่ว่าทุกเพศทุกวัยก็เป็นอาหารที่ไปเรื่อยๆนะคะน่าจะได้ประมาณเอ่อหนึ่งห่อแช่น้ำร้อนธรรมดานะคะส่วนผักก็สะดุ้งน้ำร้อนก็เอาใส่แค่สามนาทีแล้วก็ลินออกใส่ตะกร้าเลยนะคะก็จะว่าทำไว้ทานเองทุกคนพ่อบ้านชอบมากๆทำแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะจะทอดครั้งหนึ่งก็ แอนก็น่าจะกินประมาณซอนนี่อันนี้ก็เป็นแบบผักลวกนะคะแอนไม่ได้ผัดเนาะจะเป็นแบบว่าสะดุ้งน้ำร้อนนะคะเป็นสะดุ้งน้ำร้อนทุกคนเส้นก็แช่น้ำร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความนิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักแตกนะคะเออเดี๋ยวแผ่นจะแตกทุกคนเดี๋ยวแผ่นแตกต้องให้แบบว่าสะเด็ดน้ำนิดนึงอ่าบางคนที่เขาผัดไส้นะคะก็เพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ไลฟ์เก็บนาทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอยาวนิดนึงที่จะแบบว่า ห้าสิบตัวนะคะห้าสิบตัวนะเอ็นก็ห่อไม่เสมอกันหรอกทุกคนก็อาจจะมีแบบตัวสั้นตัวยาวตัวเล็กบ้างแต่ก็เราทำแบบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปแป้งนะคะทุกคนจ๋านี่ เป็นแผ่นสำเร็จทุกคนเป็นแผ่นสำเร็จผัดหมูหรือผัดเนื้อสัตว์ลงไปในไส้ของปอเปี๊ยะด้วยนะคะถ้าเป็นเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะคะเขาจะบอกว่าลูเปีย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนนี่เองนะคะเราจะมาห่อปอเปี๊ยะกันทุกคนโอเคนะคะ ที่กินเล่นที่แบบว่า กินง่ายไม่ว่าทุกเพศทุกวัยทุกคนอ่าไม่ว่าทุกเพศทุกวัยก็เป็นอาหารที่ ของแครอทของกะหล่ำอยู่นะคะยังกรอบๆอยู่ทุกคนอ่าแล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะ ทำงานบ้านไปชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะทุกคนเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นสองอันพ่อบ้านจะกินประมาณสี่อันก็หกอันนะคะเอาออกมาทอดทีละหกอันหรือว่าสะดวกก็เวลามีเพื่อนมาเที่ยวบ้าน ของแครอทของกะหล่ำอยู่นะคะยังกรอบๆอยู่ทุกคนอ่ะแล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะว่า ทำไว้ทานเองทุกคนพ่อบ้านชอบมากๆทำแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะจะทอดครั้งหนึ่งก็ แอนก็น่าจะกินประมาณสิก็เพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ไลฟ์เก็บนาทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอยาวนิดนึงที่จะแบบว่า แป้งหนึ่งห่อนะคะแป้งหนึ่งห่อก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้าตัว เราน่าจะห่อทั้งหมดวันนี้ก็มานั่งห่อปอเปี๊ยะให้เพื่อนๆชมว่า เออ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็มีความแบบว่าเสน่ห์ปลายจวักทุกคนจ๋า <laughs> เสน่ห์ปลายจวักนะคะ มาห่อปอเปี๊ยะทุกคนนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ไส้ไม่ได้มีอะไรมากว่าเข้ากับ พื้นเพของเขาการที่แบบว่าเขามากินอาหารไทยก็อาจจะคล้ายๆบ้านเขาเหมือนกันทำทานเองทุกคนนะอ่าทำทานเองไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็แช่แข็ง เดี๋ยวก็เอามาทอดกินก็อร่อยเหมือนเดิมทุกคนนะ เราอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้มาทำทุกวันเนาะเอออะไรที่เป็นอะไรที่แช่แข็ง ทุกบ้านต้องมีตู้เย็นนะคะ ทุกก็มานั่งห่อปอเปี๊ยะให้เพื่อนๆชมว่า เออ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็มีความแบบว่าอย่างฟิลิปปินส์นี่เขาก็จะมีเป็นแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าลูเปียนะคะ ก็จะมีอ่าหมู หมูหรือไก่นะคะ หรือแบบว่าประหยัดถุง เออ นะ สองคนทานนะ จะเป็นของ